ครับสวัสดีครับท่านลูกค้านะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงกรองแว็คคั่มแต่งนะครับที่ใช้แทนกรองแว็คคั่มติดรถนะครับ ว่ามันดีกว่ายังไงนะครับแล้วรูปลักษณะภายนอกมันทำไมต้องเป็นแบบนี้แล้วเปลี่ยนแล้วอัตราเร่งดีขึ้นรอบคันเร่งมาดีขึ้นเบาขึ้น นะครับอาการหน่วงหายไป นะครับ มันมีเหตุและผลนะครับแล้วก็มีข้อสำคัญอย่างเป็นนัยยะนะครับที่จะมาบอกนะครับบางคนสอบถามมาว่าเอ๊ะเปลี่ยนแล้วมันแรงขึ้นจากสาเหตุอะไรด้วยเหตุผลอะไรนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ เจ้ากรองตัวนี้อยู่ในรถ Tiger Vigo อ่า Revo Innova พูดง่ายๆคือว่าอยู่ในตระกูล Toyota D โฟร์ ดี อ่าทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ Tiger จนถึง ไอตัว Revo รุ่นใหม่ๆเลยจะต้องมีกรองตัวนี้นะครับลักษณะกรองก็จะแตกต่างกันไปอย่างพวกรถตู้ก็จะเป็นสีแดงนะครับแต่ Assembly หรือว่าตัวลักษณะโครงสร้างข้างในเหมือนกันหมดครับแตกต่างที่ตัวสีกรองกับตัวข้อต่อบางอันก็ตรงนะครับบางอันก็ตรงแบบนี้บางอันก็โค้งบางอันก็แบบอ่าหันไปคนละทิศละทางแต่ว่านัยยะสำคัญคือกรองตัวนี้มีไส้กรองเหมือนกันทั้งหมดซึ่งข้างในเนี่ยเป็นไส้กรองแบบสักหลาดหนึ่งแผ่นข้างในนะครับเราจะไม่ไม่พูดถึงรายละเอียดแบบเชิงลึกเนาะเอาเป็นคร่าวๆก็แล้วกัน นะครับ กรองตัวนี้ติดรถมาตั้งแต่คุณซื้อมาจากโรงงานผลิตอ่าซื้อมาจากศูนย์นะครับออกจากศูนย์มากรองตัวนี้ติดบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ารถตัวเองมีกรองตัวนี้นะครับ ใช้งานผ่านมาเนิ่นนานโดยเฉพาะไทเกอร์เนี่ย บอกได้เลยว่ายี่สิบปีนะฮะนะฮะวีโก้รถตู้บางคันก็สิบปีนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย อายุการใช้งานมันเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงแสนโลแสนห้าหมื่นโลนะครับเปลี่ยนพร้อมกับอ่าพวกอ่าสายพาน timing นะครับเพราะอะไร เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย นะครับ กรองตัวเนี้ยมันทำหน้าที่กรอง ไอเขม่านะครับไอเขม่าเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ ไอน้ำมันนะครับไอน้ำมันที่มาจากแรงดัน boost เทอร์โบหรือมาจากท่อไอดีมาจากกรองอากาศพูดง่ายๆนะครับมาจากอากาศที่อัดเข้ามาในเครื่องเนี่ยแหละครับ อากาศ จะแบ่งท่อออกมาหนึ่งเส้นนะครับเพื่อเพื่อเอามา อ่าผ่านกรองนี้แล้วไปต่อเข้าเซ็นเซอร์ที่สำคัญตัวหนึ่งนั่นก็คือ MAP Sensor ไอ้เจ้า MAP Sensor นี่ ทำหน้าที่ วัดลมนะครับวัดแรงดันลมที่วิ่งผ่านนะครับตัวมันเนี่ย เข้าผ่านตัวมันเนี่ยเราไปวิ่งหาต่อไปที่เซ็นเซอร์เนี่ย นะครับเพื่อวัดแรงดันลมนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเหตุผลแล้วนะครับฟังดีๆนะครับพูดถึงเหตุผลว่า กรองตัวนี้สำคัญยังไงเมื่อเปลี่ยนเมื่อเปลี่ยนกรองแต่งแล้วทำไมกำอัตราเร่งมันดีขึ้นมันมีเหตุผลดังนี้ครับเนื่องจากรถที่ใช้งานมานานเนี่ย คราบเขม่าคราบไอน้ำมันที่สะสมมานะครับคราบไอน้ำมันที่สะสมอยู่ในตัวกรองอยู่ในไส้กรองที่เป็นผ้าสักหลาดเนี่ยนะครับ หนาขึ้นหนาขึ้นจนบางทีตันนะครับวิธีทดสอบก็คือถอดออกมาเลยครับมันมีสายยางสวมง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรล็อกเลยนะครับถอดออกมาแล้วเอาปากเป่านะครับนะครับเอาปากเป่าเลยด้านไหนก็ได้เป่าท่านจะรู้เลยครับว่ากรองท่านโล่ง หรืออั้นหรือตันนะครับ ซื้อมาแรกๆเนี่ยซื้อรถมาแรกๆเนี่ยกรองใหม่ๆเนี่ยลมผ่านสะดวกครับลมผ่านสะดวก พอเริ่มตันเริ่มตันเริ่มตันปุ๊บลมไม่ผ่าน ทีนี้แหละครับ เหตุผลของอัตราเร่งที่มันหายไปที่มันหน่วงนะครับมันเกิดมาจาก ลมที่ผ่านตัวมันเนี่ยผ่านไปได้ยากผ่านไปได้ไม่เหมือนเดิมนะครับผ่านไปได้ไม่เหมือนเดิมนะครับ พอผ่านไปได้ไม่เหมือนเดิมเนี่ยแล้วอะไรผิดเปลี่ยนไป นะครับ ก็คือ อ่าแรงดันลมเนี่ย ที่ MAP sensor เนี่ยตัว MAP sensor วัดได้นะครับ ตัว MAP sensor เนี่ยจะสั่งงานกล่อง อี ซี ยู นะครับกล่องสมองกลเนี่ยให้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงวัดลมนะครับพูดง่ายๆคือวัดลมจากเทอร์โบ จากอ่า ไอ ดี ที่อัดเข้ามาในเครื่องเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วก็ไปบอก กล่องสมองกลให้จ่ายน้ำมันให้กับเครื่องเพื่อที่จะสัมพันธ์ให้มันสัมพันธ์กับการทำงานนะครับสมมติคุณเหยียบคันเร่งมากนะครับ boost เทอร์โบมาแรงปูดวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้ากอง มาสิบอ่ะผมใช้หน่วยเป็นสิบเนาะ แต่มันดันตันที่กองเนี่ยกองตัน ลมผ่านมาได้สามได้สี่ได้ห้าเข้ามาสิบออกมาสามสี่ห้า ตัว MAP sensor จะอ่านค่าได้เท่านั้นครับ ตัว MAP sensor จะมองเห็นว่าคุณน่ะ อ่า วิ่งรถอยู่ที่ระดับสามระดับสี่ระดับห้าแล้วก็สั่งจ่ายน้ำมันเพียงเท่านั้น นี่คือเป็นสาเหตุหนึ่ง อ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันไม่ได้มีแต่ MAP sensor นะครับมันทำงานร่วมกับเซนเซอร์ตัวอื่นๆด้วยแต่ว่า ตัว MAP sensor เนี่ยสำคัญในการประมวลผล เป็นหัวใจเลยก็ว่าได้นะครับ สำคัญในการประมวลผลการจ่ายน้ำมันจะเห็นได้ว่าถ้ากรองตัวเนี้ยนะครับสาเหตุที่มันเป็นแบบนั้นก็คือถ้ากรองตัวนี้ตันลมก็ออกน้อยนะครับลมลมออกไปหาเซ็นเซอร์น้อยนะครับ เซ็นเซอร์ก็เข้าใจว่ารถใช้กำลังงานน้อยนะครับเพราะว่า boost มาน้อยนะครับก็สั่งจ่ายน้ำมันน้อย มันสาเป็นจึงเป็นสาเหตุให้คันเร่งเนี่ยหน่วงหน่วงอืดๆนะครับเพราะว่าน้ำมันจ่ายบางจ่ายน้อย นะครับพอเซ็นเซอร์อ่านค่าผิดเนี่ยมันก็ทำให้เซ็นเซอร์ทุกส่วนนะครับอ่า ทำงานผิดเพี้ยนไปนะครับไม่ถึงกับจะเสียหายหรอกครับแต่ว่าทุกอย่างมันจะ safe เข้าโหมด safe ถ้าเกิดอะไรมันเกินหรือมัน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 อ่า error หรือมันไม่ตรงตาม ข้อแม้ที่กล่อง อี ซี ยู จำกัดไว้นะครับมันก็จะทำให้การอัตราเร่งเนี่ย drop ลงไป นะครับ มันจะเกิดอาการหน่วงหนืดเหมือนรถหนักๆนะครับหน่วงหนืดเหมือนรถหนักๆวิ่งรอบสูงเนี่ยรถบางคันเป็นหนักๆวิ่งได้ไม่เกินร้อยเลยนะครับจากสาเหตุไอตัวกรองแวคกัมนี่ตันนะครับ นะครับรถบางคันนะซื้อมานะครับซื้อมาเป็นสิบปีนะอย่างไทเกอร์เนี่ย ยี่สิบปีนะฮะวีเอ่อวีโก้เนี่ยก็สิบปีรถตู้ก็สิบปีนะฮะรีโวตัวแรกๆก็จะสิบปีแล้วนะครับครับผมบางคนยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามีกรองไอตัวนี้อยู่ในเครื่องนะครับ นะครับ นี่คือสาเหตุที่ว่าถ้ากรองตัวเนี้ย มันตันนะครับมันตันมันแตกมันรั่วนะครับมันแตกมันรั่ว แล้วมันมีผลกับเครื่องยังไงเนี่ยแหละครับจากสเปครถนะครับผมผมกะไว้คร่าวๆก็คือเราเราตั้งสเกลไว้คร่าวๆคือจากสเปครถเนี่ยสิบนะครับตั้งเราตั้งไว้สิบคะแนน พอไอ้ตัวนี้เริ่มเสียเริ่มตันมันจะหดลงมาเหลือประมาณ ห้า หก เจ็ด ซึ่งเราก็ใช้รถไปอย่างนั้นแหละเราไม่รู้หรอกครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้บางบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถมันหน่วงหน่วงอืดๆเอ๊ะรถมันเก่าแล้วมั้ง นะครับ จริงๆแล้วมันอั้น มันมันมันตันอยู่ที่ตัวตัวเนี้ยอาจจะเสียหายเยิ้มซึมเปิดออกมาเนี่ยบางคันเยิ้มแตกน้ำมันเครื่องเซอะเลยนะครับ นะครับนี่คือสาเหตุที่ทำให้สเกลของกำลังรถเนี่ยจากสิบลดลงลดลงเหลือสี่เหลือห้านะครับเหลือสามนะครับ ก็คือมันทำงานได้ไม่เต็มที่ แล้วเมื่อเปลี่ยนกรอง แวคกัมแบบแต่งแล้วมันดีกว่ายังไงนะครับ มันไม่ดีกว่ายังไงครับจะบอกไว้ตรงนี้เลย มันก็เหมือนกับท่านเปลี่ยนกรอง ไอ้แวคกัมติดรถเนี่ยแต่เป็นตัวใหม่อ่าเปลี่ยนกรองตัวใหม่มันก็จะกลับมาดี ดียังไงนะครับดียังไงดีเพราะว่า ตัวกรองแวคกัมใหม่เนี่ยมันสะอาดไงมันโล่งไง นะครับลมที่เข้ามาสิบมันก็ออกไปเก้าสิบนะครับแปด เก้าสิบอยู่ที่เนี้ย นะครับมันก็กลับมาเป็นสภาพดีนะครับ จะบอกว่า รถที่กรองแวคกัมตัวเก่าแตกเนี่ยพอเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยอัตราเร่งคุณก็จะกลับมาดีนะครับไม่ใช่ว่า เปลี่ยนเป็นกรองแวคกัมแต่งของผมแล้วจะดีอย่างเดียวคุณเปลี่ยนกรองแวคกัมใหม่นะครับ ก็ดีเหมือนกันก็กลับมาดีเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ผมถึงบอกไงครับว่ามันไม่ใช่อุปกรณ์มโนนะฮะถ้าแวคกัมคุณของเก่าเนี่ย แตกรั่วเสียหายไส้กรองตันคุณซื้อมาเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างมันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ นะครับ แล้วพอเปลี่ยนกรองแวคกัมแต่งนะครับมันก็จะกลับมาดีเพราะว่ามันมีความโล่งสะอาดนะครับ แต่มันก็จะมีข้อดีที่แตกต่างจากกรองเดิมอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่าทำไมใส่กรองแล้วมัน บางคนสงสัยว่าแล้วอัตราเร่งมันดีขึ้นยังไงก็อย่างที่บอกนะครับ รถเก่านะครับรถที่ไม่เคยเปลี่ยนกรองมาเลยเนี่ย อัตราเร่งมัน drop ลงมาอยู่ที่ห้าอยู่แล้วนะประมาณห้าแล้วจากสิบลงมาห้าเมื่อคุณเปลี่ยนกรองใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรองแต่งหรือกรองเดิมเนี่ยแต่เป็นของใหม่ กำลังอัตราเร่งมันก็จะกลับมาดีตามตามนัยยะสำคัญตามเหตุผลตามหลักการของมันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งความว่าอัตราเร่งดีรอบมาดีมาไวเนี่ย มันอยู่ใน limit ของเครื่องยนต์นะครับก็คือจากห้าเพิ่มเต็มมาสิบจะไม่มีทางที่จะแรงไปกว่าสเปคเครื่องยนต์ที่ว่าเปลี่ยนกรองแต่งแล้วอัตราเร่งจะกลับมาดีเกินสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าคุณเข้าใจผิดนะครับนะครับที่ผมบอกว่าเปลี่ยนกรองแวคกัมแล้วกลับมาดีคือเราเปลี่ยนเพื่อให้อัตราเร่งเนี่ย ที่มันอ่าอัตราเร่งและกำลังรถเนี่ยที่มันลดลงมาจากความสกปรกของกรองเดิมเนี่ยครับที่เราไม่ได้ใส่ใจดูแลเนี่ยที่มันลดจากสิบลงมาเหลือห้าเนี่ย พอเปลี่ยนกรองที่มันสะอาดที่มันโล่งที่มันดีนะครับนะครับสะอาดที่มันโล่งที่มันดีขึ้นกำลังมันก็จะกลับเพิ่มมาเป็นที่สิบเหมือนเดิมนะครับนี่คือนัยยะสำคัญนี่คือความหมายของคำว่าเปลี่ยนกรองแต่งแล้วอัตราเร่งจะดีขึ้นรอบมาดีขึ้น รอบมาดีขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นกำลังดีขึ้นเหมือนกับตอนที่อ่าเครื่องยนต์สมบูรณ์สมบูรณ์เหมือนกับตอนที่อ่าออกรถมาใหม่ๆไม่ได้เต็มร้อยก็จริงนะฮะได้สัก แปดสิบ เก้าสิบ นะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีครับดีกว่าปล่อยให้มันเหี่ยวโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเนาะจากสิบลดลงเหลือห้าเนี่ยเพราะกองตันกองเก่ากองแตกเนี่ยนะครับคุณไม่รู้ตัวหรอกครับแต่พอเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยนะครับอัตราเร่งจากห้าก็จะดีดกลับมาที่ แปด เก้าสิบ นะครับมันคือมันสมบูรณ์ขึ้นแหละพูดง่ายๆพูดพูดภาษาชาวบ้านพูดบ้านๆเลยคือ กองแตกตันเนี่ยพอเปลี่ยนใหม่มันก็สมบูรณ์ขึ้นมันย่อมดีขึ้นอยู่แล้วแต่มีเหตุผลว่าทำไม ควรจะเลือกใช้กองแต่งนะครับ อ่ากองแต่ง มากกว่ากองเดิมนะครับอันนี้แล้วแต่กำลังคุณนะครับแล้วแต่ความอ่าพอใจที่จะซื้อกองใหม่ราคาเดิมไอ้ของเดิมหรือจะซื้อกองแต่งนะครับผมมาบอกเหตุผลว่าด้วยเหตุผลอะไรคุณจึงควร ใช้ควรจะซื้อกองแต่งของผมไปใช้นะครับนะครับหนึ่งนะครับ การทำงานเหมือนกันเป๊ะนะครับไม่ได้แตกต่างกันนะครับหนึ่งดูลักษณะทางกายภาพก่อนนะครับ นะครับ กองแต่งนะครับมีความโฟลว์มีความอ่าขนาดของ diameter ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของท่ออากาศใหญ่กว่า ตรงนี้จะมีความอ่าโล่งกว่านะครับในอนาคตในระยะยาวเนี่ยหากมีการอุดตันภายในไส้กรองเนี่ย อากาศที่ผ่านเข้าออกก็ยังโล่งกว่ายังยังยังยืดอายุการทำงานได้ดีกว่ากองเก่าที่รูอากาศเล็กกว่าถูกครับที่วิศวกรนะออกแบบมาให้พอเหมาะพอเจาะแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับของเราเป็นของแต่งครับไม่ใช่อุปกรณ์ทดแทนนะครับไม่ใช่อะไหล่แต่งเอ้ยไม่ใช่อะไหล่ทดแทนดังนั้นของแต่งมันย่อมทำให้เกิด performance นะครับทำให้เกิด range นะครับก็คือระยะของต่างๆเนี่ยยืดออกไปใหญ่ออกไปกว้างออกไปนะครับเหตุผลที่ทำให้ใหญ่เพราะว่าหนึ่งสายยางเดิมติดรถเนี่ย มันชอบหลุดหลวมนะครับอันนี้คือสี่มิลนะครับนี่คือหกมิลห่างกันแค่สองมิลครับนิดเดียวเห็นไหมครับขนาดไม่ได้ใหญ่โตไปกว่ากันเท่าไหร่เลยนะครับสายยางเดิมๆยัดได้ใส่ได้นะครับ นะครับ พูดถึงรูปลักษณะนะครับ นะครับอ่า กองแต่งมีข้อได้เปรียบกองเดิมคือมันไม่มีโอกาสที่จะแตกรั่วได้อีกเลยนะครับเนื่องจาก body มันเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม เกรดแข็งแรงนะครับเกรดอุตสาหกรรมนะครับทนน้ำมันทนร้อนนะครับตัวนี้ทนกรดทนน้ำมันทนร้อนนะครับ นะครับ ครับ หมดโอกาสเรื่องแตกรั่วนะครับซึมเยิ้มไปถาวรเลยนะครับ นะครับนี่คือข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับนี่แตกได้อันนี้ไม่แตกนะครับนี่รั่วได้ซึมได้อันนี้ไม่รั่วไม่ซึม นะครับ ข้อสองคือกองเดิมเนี่ย ใช้ไปนานๆอย่างที่บอกตันตันแล้วทำไง ทิ้งอย่างเดียวครับคุณไม่สามารถถอดเอาไปทำอะไรได้ ถอดมาล้างก็ไม่ได้นะครับผ่าเหรอจะผ่าเพื่ออะไรครับซื้อใหม่ไม่ดีกว่าเหรอจริงไหมครับผมเบิกใหม่เท่าไหร่ครับพันกว่าบาทนะครับ นะครับเบิกใหม่ตัวละพันกว่าบาทเก้าร้อยกว่าบาทของเทียมก็สองร้อยกว่าบาทสั่งในไทยนะครับที่เห็นถูกๆจากจีนคุณก็รอไปสิครับคุณสะดวกแบบไหนก็ก็ซื้อไปแบบนั้นเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ตามกำลังผมพูดเสมอว่าตามกำลังเนาะแล้วก็บางคนก็เอากอง ไส้กรองมอเตอร์ไซค์ไส้กรองเบนซินมอเตอร์ไซค์มาดัดแปลงใส่ซึ่งไส้กรองเบนซินมอเตอร์ไซค์เป็นกระดาษ กันกรองฝุ่นบางๆแค่นั้นเองนะครับ ยิ่งไส้กรองถูกๆเนี่ยอันละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรกระจอกเลยครับพี่บางอันไม่มีไส้กรองเลยนะบางอันหลอกครับเป็นตะแกรงพลาสติกเหมือนตะกร้าผ้าเนี่ยตะกร้าเฉยๆนะ นะครับไม่ได้กรองอะไรสักอย่างเลยนะครับคุณก็ใส่ไปนะครับไม่ต่างอะไรกับต่อตรงให้เขม่าให้น้ำมันมันเยิ้มเข้าเซ็นเซอร์รอวันพังไปนะครับนะครับเอามาพูดกันต่อดีกว่านะครับข้อดีข้อที่สองของตัว vacuum นะครับ vacuum แต่งคือไส้กรองถอดล้างได้ครับ เมื่อมันถอดล้างได้ มันก็ล้างความสกปรกได้ดังนั้นมันหมดปัญหาเรื่อง อาการอ่าตันนะครับตัน ของเขม่าของคราบอ่า คราบน้ำมันได้เลยนะครับนี่ฮะมันเปิดได้ครับนี่เห็นไหมฮะบิดออกได้นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะรั่วจะซึมขอบนะครับเนื่องจากข้างใน มันมีโอลิงนะครับมียางกันซึม นะครับและไส้ในนะครับ เป็นใยสแตนเลสสังเคราะห์นะครับนะครับผลิตภัณฑ์ของ สาม เอ็ม นะครับ เป็นใยสแตนเลสสังเคราะห์นะครับสแตนเลสมีข้อดีอะไรคือเนี่ยฮะปรับแล้วประกอบกับกันผมให้ดูมากไม่ได้นะฮะมันเนื่องจากมันมี มีกลไกมีอะไรข้างในนิดหน่อยที่มันเป็น อ่า อ่าเป็นเทคนิคเฉพาะของทางร้านนะครับ กลไกข้างในนะครับอ่าไม่ใช่กลไกไส้กรองข้างในนะครับมี อ่าคุณสมบัติดักจับน้ำมันซึ่งจะทราบดีอยู่แล้วนะฮะสแตนเลส พวกใยสแตนเลสต่างๆเนี่ยทางอุตสาหกรรมเนี่ยจะเอาไว้อมน้ำมันเอาไว้จับดักจับน้ำมันนะครับ ซึ่งสแตนเลสก็จะไม่เป็นสนิมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยไส้กรองถอดออกมาล้างล้างน้ำเปล่าก็ได้ล้างน้ำยาล้างจานก็ได้ล้างแฟบก็ได้จะให้ดีคือล้างน้ำมันเบนซิน นะครับล้างน้ำมันเบนซินเลยนะเอี่ยมน้องเสร็จแล้วก็ประกอบกับเป่าให้แห้งประกอบกับ เลอะเมื่อไหร่ก็ถอดล้างนะครับเลอะเมื่อไหร่ก็ถอดล้างถ่ายน้ำมันเครื่องสักห้ารอบถอดล้างสักหนึ่งที จบปัญหาในระยะยาวครับหนึ่งไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมสองไม่ตันเพราะว่าล้างได้ตลอดเวลา นะครับสามความโฟล์นะครับความโฟล์ความโล่งมีมากกว่า นะครับ ความโฟล์ความโล่งมีมากกว่าคืนความสมบูรณ์ของอ่าลมที่ผ่านกรองเนี่ย คืนความสมบูรณ์เติมเต็มความเสถียรเพื่อที่ลมบูทเนี่ยจะผ่านไปได้ หา MAP sensor ได้ดีกว่านะครับ ที่คุณไปทนใช้กรองเก่าๆตันๆหรือไปหาดัดแปลงเอากรองประหลาดมาใส่นะฮะกรองน้ำมุงน้ำมันมันไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับนะครับ มาพูดกันต่อเรื่องแล้วทำไมข้อต่อถึงทำเป็นข้อต่อตรงมันมีเหตุผลครับ เนื่องจากนะครับข้อต่อแบบ เอียงข้างแบบเนี้ยหักงอข้างแบบเนี้ย นะครับ มันไม่ได้ทำมาเพื่อเปิดปิด ไขออกมาทำความสะอาดได้นะครับมันทำแบบตายตัวเห็นไหมครับ ครับถ้ากรองที่เปิดปิดได้เนี่ยนะครับแล้วทำเป็นข้องอเนี่ยนะครับทำเป็นข้องอเมื่อคุณเปิดปิดกรองเนี่ย นะฮะมันไม่สามารถที่จะกลับมาอยู่ได้ในตำแหน่งเดิมเลยครับเห็นไหมครับ นะฮะความแน่นมันจะไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมครับเดี๋ยวมันก็ชี้ซ้ายชี้ขวา นะครับพอเราปิดปุ๊บเนี่ยมันจะไม่อยู่ในตำแหน่งนี้ละถ้าทำเป็นข้องอนะครับมันจะไม่อยู่ในตำแหน่งนี้เดี๋ยวข้างนี้ก็ชี้มาทางนี้แต่ปิดแน่นไปหลวมไปมันก็ชี้คนละด้านนะครับเวลาติดตั้งเนี่ยมันก็ทำให้สายยางชี้ไปคนละด้านไม่สะดวกครับ นี่คือเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เป็นข้อต่อตรงเพราะว่าบิดไปไหนก็ตามนะครับบิดบิดไปที่ไหนก็ตามจะอยู่ในจะแน่นจะหลวมจะอยู่ตรงไหนก็ตามข้อต่อมันก็จะตรงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่ได้เปลี่ยนทิศทางไปไหนนะครับ ซึ่งเวลาติดตั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้กรองเซ็นเซอร์เนี่ยไอ้กรองแว็คคั่มเนี่ยตั้งอยู่นะครับ นอนตะแคงก็ได้กลับหัวกลับหางวางทิศไหนก็ได้เพราะว่ากรองคือกรองนะครับ กรองก็คือกรองไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรพิเศษที่จะต้องมาตั้งอยู่ในทิศทางอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไม กรองแต่งนะครับควรซื้อไปใช้นะครับควรซื้อไปเปลี่ยน ผมไม่ได้บอกว่ามันจะดีการทำงานนะฮะลักษณะการทำงานว่า จะดีไปกว่า กรองแท้ ที่ซื้อจากศูนย์แล้วมาเปลี่ยนนะครับ แต่มันมีข้อได้เปรียบจากลักษณะตัวมันเองเนี่ยคือมันไม่แตกไม่ตัน นะครับมันไม่รุไม่แตกไม่รั่วไม่ตันนะครับล้างทำความสะอาดได้ซึ่งไอ้ตัวนี้ ทำไม่ได้อย่างที่กรองแต่งทำนะครับ แตกรั่วตันทิ้งขยะอย่างเดียวนะครับ นี่พันเบิกใหม่พันกว่าบาทของปลอมของเทียมสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทไอ้นี่สามร้อยกว่าบาทครับกรองแต่งสามร้อยกว่าบาทซื้อครั้งเดียวจบใช้ยาวๆนะครับราคาไม่แตกต่างกับกรองเทียมนะครับข้อเสียของมันข้อเดียวนะครับของกรองแว็คคั่มคือกรองแว็คคั่มแต่งตัวนี้คือ มันแพงกว่ากรอง น้ำมันเบนซินมอเตอร์ไซค์ที่คุณดัดแปลงกันนะครับนอกนั้นผมยังมองไม่เห็นข้อเสียอะไรนะครับนะครับ ถ้าคุณ มีกำลังหรือพอใจที่จะไปดัดแปลงทำอะไรใช้อย่างอื่นก็อันนี้ก็เรื่องเรื่องของท่านนะครับเนาะมันเป็นเรื่องของกำลังของท่านนะครับแต่ว่าถ้าจะซื้อไปใช้งานนะครับผมก็ฝากไปพิจารณานะครับตัวนี้นะครับใส่แล้วคุ้มกว่าแน่นอนดีกว่าแน่นอนผมกล้าการันตีว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยน่าจะดีดีกว่ากรองแท้ด้วยซ้ำนะครับในราคาที่คุ้มค่ากว่า นะครับ ถ้ามาเทียบกับกรองเทียมเทียบไม่ติดครับกรองเทียมนะครับ ซื้ออันนี้ใช้ดีกว่าขอบคุณมากครับ